ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านทรงสเปนนะคะ ที่ลูกค้าออเดอร์ไว้นะคะ ทรงสเปนหลังนี้นะคะ พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ในการใช้ตั้งบ้านนะคะ ความกว้างกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะคะ ลึกไปที่ สิบสี่ เมตร แปลนภายในนะคะ ประกอบด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ระเบียงหน้า ระเบียงข้าง แล้วก็ หนึ่ง ซุ้มศาลานะคะ ตัวสเปนหลังนี้นะคะ จะเป็นแปลนขยายจากสเปนเดิมนะคะ ตัวนี้พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยอย่างที่บอกไปอะค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างและก็ใหญ่ ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ งานตัวนี้นะคะ ฝาและฝ้ารอบนอกนะคะ จะเป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดง ส่วนงานภายในนะคะ ฝาและฝ้าภายในก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งทั่วไป ส่วนงานพื้นนะคะ ก็จะเป็นไม้มะค่ากับไม้เต็งนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ฝั่งที่มีระเบียง เราก็มีติดหยดน้ำเชิงชายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบ้านทรงนี้นะคะ ตัวบ้านทรงนี้นะคะ หลังคาจะโดดเด่นกว่ากับทุกทรงนะคะ จะ จะเป็นหลังคาที่คล้ายจั่ว เพิ่มลูกเล่นที่ซุ้มศาลาจะอยู่ด้านหน้าของบ้านนะคะ ค่ะ ความสูงอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะคะ บันไดสามขั้น เดี๋ยวเราขึ้นมาดูข้างบนกันนะคะ นี่ค่ะ เราขึ้นบันไดมานะคะ ซ้ายมือก็จะมีชิงช้าให้หนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ ถัดจากชิงช้านะคะ ก็จะมีซุ้มศาลานะคะ มีม้ามีม้านั่งวนให้สามด้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเทอร์เรสด้านหน้านะคะ สำหรับงานเทอร์เรสด้านหน้าก็จะมีม้านั่งให้นะคะ อ่า จากถัดจากเทอร์เรสมาก็จะมีประตูคู่หน้านะคะ เป็นบานสไลด์นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปหาห้องโถงนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เป็นบานคู่นะคะ บานสไลด์บานคู่นะคะ เปิดได้กว้างสุดเลยนะคะ ตัวนี้กว้างอยู่ที่เมตร เมตรสี่สิบนะคะ เข้า เข้าไปจากประตูนะคะ ก็ได้เจอโถงกว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดความกว้างของโถงอยู่ที่ สี่เมตรสามสิบนะคะ ยาวไปหกเมตรเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ขนาดความกว้างของห้องนอนที่หนึ่งกว้างอยู่ที่ สามคูณสาม เมตรนะคะ มีบานหน้าต่างให้สองชุด ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆนะคะ เราเดินสายไฟไว้ให้นะคะ เดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำตัวนี้นะคะ ก็จะเข้าได้สองทางนะคะ เข้าจากตัวห้องโถงก็ได้ และเข้าจากตัวห้องนอนที่สองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะทำเป็นบาร์ก็ได้นะคะ หรือทำเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้จะอยู่ในในในโซนของห้องโถงนะคะ นี่ค่ะ นี่ ก็จะมีลิ้นชักให้นะคะ ลิ้นชักอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็จะมีตู้นี้นะคะ ไว้เก็บของได้นะคะ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะ ในงานของเคาน์เตอร์ ไม่ได้ทำแค่ความสวยงามนะคะ ถัดจาก ห้องโถงไปนะคะ จะเจอห้องครัวอยู่ด้านหลัง ก็จะมีเคาน์เตอร์ให้เป็นรูปตัว L อันนี้ลูกค้าจะวาง พวก ซิงค์ล้างจานนะคะ นี่โซนที่จะเป็นครัวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ลิ้นชักมีเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าใจดีนะคะ ที่สั่งทำบ้านกับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ หลังนี้เราจะขนส่งกันก็รอทำสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะส่งมอบบ้านกัน หลังนี้จะไปค่อนข้างไกลนะคะ ไปที่นครศรีธรรมราช อำเภอร่อนพิบูลนะคะ ราคาเราก็วิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่เราวิ่งไว้ให้นะคะ หรือว่าจะทักมาทาง ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรนี้นะคะ หรือว่าใน inbox มาใน YouTube หรือว่าในเพจ Facebook นะคะ ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าใจดีที่ไว้ใจสั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ